สวัสดีค่ะ จากร้านทีเจคนมักซาวขอนแก่นอีกเช่นเคยนะคะ กับคลิปวิดีโอประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์นะคะ 2568 ค่ะ และทางร้านทีเจคนมักซาวนะคะ จะนำเสนอคลิปวิดีโอนะคะสำหรับสินค้าสำหรับเครื่องเสียงกลางแจ้งนะคะ มือสองทางร้านเรานะคะมี ซื้อขายนะคะ รับซื้อนะคะเครื่องเสียงกลางแจ้งนะคะ มือสองนะคะทุกชนิดหากลูกค้าต้องการที่จะขายเราก็จะรับซื้อนะคะ หรือว่าลูกค้าต้องการที่จะซื้อก็เข้ามาที่ร้านได้เลยนะคะ หรือว่า สามารถโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 0835936564 นะคะ ได้เลยค่ะ แอดไลน์เบอร์นี้ได้เช่นกัน ซึ่งเราจะลง ข้อมูลในข้างล่างให้นะคะ วันนี้มีสินค้าอะไรบ้างนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมขออนุญาตแนะนำตัวนะคะ ดิฉันอวัสราตนนทองนะคะ รับหน้าที่แทนคุณสราวุธนะคะ ซึ่งวันนี้ไปทำภารกิจนะคะ เป็นคณะกรรมการเลือกตั้งนะคะ ดิฉันขออนุญาตทำหน้าที่แทนค่ะ ขออนุญาตนะคะฝากทางช่องด้วยนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อไม่เป็นการพลาดนะคะ กับคลิปวิดีโอใหม่ๆนะคะ หากจะเข้ามาที่ร้านก็ได้นะคะ สามารถที่จะพิมพ์นะคะ หากไปมาว่าถูกอะพิมพ์คำว่าร้านที่เจคนมักซาวเป็นภาษาไทยได้เลยนะคะ ผ่าน Google Map นะคะ เข้ามาที่ร้านเราก็ได้เช่นกันนะคะ วันนี้มีอะไรกันบ้างนะคะ ไปรับชมได้เลยค่ะ ค่ะ เริ่มกันที่นะคะ power ดีๆ จากค่าย Entech นะคะ เป็น Switching Class D ค่ะ รุ่น D 3006 RMS นะคะ รุ่นนี้จะเป็นไฟสีฟ้า นะคะ รุ่นนี้ไฟสีฟ้าพัดลมเบานะคะ 3,600 วัตต์ RMS ตัวนี้ขับ 18 นิ้วได้ข้างละ 3-4 ดอกนะคะ หากลูกค้าท่านใดกำลังมองหาอยู่นะคะ สามารถโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 0835936564 กันได้เลยนะคะ เปิดราคาตัวนี้นะคะจะอยู่ที่แท่นละ 6,500 บาท นะคะ สภาพสวย นะคะ ตัวนี้ 6,500 บาท นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจตามหาอยู่ก็โทรเข้ามาได้เลย หรือว่าแอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะคะ ค่ะ ตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะคะ ขับ 18 นิ้วได้ข้างละ 3-4 ดอกเลยค่ะรุ่นนี้ ค่ะ สภาพโดยรอบโดยรวมก็ สภาพดีเลยทีเดียวนะคะ ใส่ rack ใส่ power นะคะ เป็น rack ของทางร้านนะคะ สินค้าใหม่ เราเพิ่งเริ่มสั่งผลิตนะคะ จะมีเข้ามาแล้วตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่โชว์นะคะ เหลือแค่1ตัวนะคะ เปิดราคาที่ 500 บาทนะคะ ตัวนี้เอาไว้ใส่ power นะคะ ตัวนี้ เป็นสินค้าเหลือในสต็อก1ตัว ราคา 500 บาทค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์ 0835936564 ค่ะ ค่ะ ไม้อัดแท้นะคะ อย่างดีเลยนะคะ ตัวนี้เป็น rack ของทางร้านเองนะคะ ซึ่งเหลืออยู่เพียงแค่1ตัว มีเหลือในสต็อก1ตัว แต่ว่าเราได้ทำการสั่งแล้วนะคะ เดี๋ยวรอคลิปถัดๆไปก็จะมีมาให้ลูกค้านะคะ ตัวนี้เหลือ1ตัวค่ะ ค่ะ ขออนุญาตนะคะ จัดโปรจัดไปนะคะสำหรับท้ายคลิปนี้นะคะ จะเป็น network นะคะ ตัวนี้ จะเป็น network แหลมนะคะ ตัวนี้คลิปที่แล้วก่อนหน้านี้นะคะ เปิดราคาอยู่ที่ 250 บาทนะคะ เราจะจัดโปรให้ตัวละ 200 บาทนะคะ มีอยู่ 2 ตัวนะคะ ตัวนี้มีอยู่ 2 ตัวเท่านั้นนะคะ หมดแล้วหมดเลย ลูกค้าท่านไหนสนใจก็โทรเข้ามาได้เลยนะคะ ก่อนที่จะหมดก่อนนะคะ ตัวนี้ตัวละ 200 บาท มีแค่ 2 ตัวเท่านั้น จัดโปรในคลิปนี้เท่านั้นนะคะ ช้าหมดนะคะ ตัวละ 200 บาท จัดโปรให้กับลูกค้านะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอเรียนแจ้งไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอขอบพระคุณนะคะ ลูกค้าที่อุดหนุน ลูกค้าที่ติดตามนะคะ ทางร้านทุกๆจังหวัดนะคะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ร่ำร่ำรวยรวยถูกหวยรางวัลที่1นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ